ช่วยพี่ทำงานค่ะ ช่วยพี่มากเลยหนูอะ ฮู้จักความ ฮู้จักความ มึงมันมาทำโตเป็นตาฮักเป็นตาซังให้เฮาเบิ่ง เบิ่งมัน เป็นสัตว์เด้มัน น้องก็อยู่ข้างๆ หั่นล่ะ น้องเงิน คุณพยาบาลเงิน ดูแลเอื้อยทุกโตที่มีปัญหา เอื้อยป่วยก็ดูแล คอยเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ให้กำลังใจ เฮ็ดหยังบ่ได้ก็อยู่ใกล้ๆ คอยคลอเคลียให้กำลังใจเอื้อย ตอนพี่แหววเป็นก็คือกัน นี่พี่ติ่งลาวเป็นสัตว์ ลาวมีอาการสัตว์ ก็คอยดูแล คันบ่สังเกตก็สิคิดว่าลาวนอนเล่นซื่อๆ บ่แม่นเด้อพี่น้อง เป็นสัตว์พี่น้อง ลาวมีอารมณ์ ลาวมีอาการแบบว่าอยากผสมพันธุ์น่ะนะ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดหมัน ออกเฮือนบ่ทันได้ <laughs> แอนลูก ออกบ้านไม่ทันได้ แต่ออกไปข้างนอกได้ยินเสียงแปลกแน่ก็กระโจนเนาะ กุยเฮาว่าซั่นมื้อเช้านี้ มื้อคืนนำ พาออกไปย่างเบิ่งว่ามันมืด ลูกออกบ่ได้ เท่านั้นล่ะ เห็นคนแปลกหน้าย่างมา โอ้ย สิกระโจนหนี กุยเฮาว่าซั่น ตกใจ ออกเฮือนบ่ทันได้ เฮ็ดหมันบ่ทันได้ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน